ก็นะครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็พาดูบรรยากาศตอนน้ำนะครับ ที่กำลังจะ ลดนะครับผมน้ำนะครับนี่ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็พาสมหวังเดิน มาดูนะครับผม นี่นะครับดูรอบๆนะครับผม ว้าวนะครับผมยังเยอะเหมือนเดิมเลย ก็เริ่มลดแล้วลดทีละนิดทีละนิดนะครับผม นี่บรรยากาศสวยงามมากนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะ น้ำเยอะมากเลยนะครับ พาสมหวังมากินน้ำนะครับผม กินน้ำเดินชม บรรยากาศริมตลิ่งนะครับผมที่ไม่ได้ข้ามสะพานมานานนะครับผม วันนี้ก็พาลองเดิน มาเล่นนะครับ เดินมาเล่นสมหวัง ไปเร็ว ปืดปืดปืดสมหวังเดิน โยกมากเลยนะครับผมโยกมากเลยนะ จึกจัก นี่ สมหวังกินอะไรเฮ้ยเนาะ น้ำยังอยู่เยอะเลย นี่ครับ ชมบรรยากาศริมตลิ่งนะครับผมยามเย็นนะครับ ก็เมื่อกี้ช่วงลอยกระทงเมื่อกี้นะครับผมก็ มีคนเข้ามาลอยเยอะแยะนะครับผม วันที่ลอยกระทงผ่านมาแล้วนะครับ พ่อควานก็มาลอยนะครับผมมาลอยที่นู่นนะครับผม อยู่นู่นนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นฝั่งบุรีรัมย์นะครับผมฝั่งทางนี้ฝั่งสุรินทร์นะครับ สมหวังไปกินน้ำ โอ้มีไก่ด้วยนะครับไก่ เลี้ยงไก่ ไก่โอ้ปลูกผักนะครับผม มีน้ำรถ เฮ้ย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน นะครับนี่ให้กินน้ำก่อนนะครับตาเดินไป กินน้ำก่อนเดิน ทำไมกินน้อยจัง มา ไม่หิวนะครับน่าจะไม่หิว มา ดูนะครับ กินต้นไอ้อะไรนะเขาเรียก เป็น ต้นน้ำนะครับควานเรียกต้นน้ำ มาเลยมา มาเลยมา ไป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 เลยไปเลยไปเลยเฮ้ย ไปเลยเดินไป ไปหากินเลย นี่สมหวัง <laughs> เดินเที่ยวเหมือนกันนะครับผมเดินเที่ยวเหมือนกัน ไปเลยไปเลยเฮ้ย ไปไปไปเฮ้ย กินไป ไปก่อนดีกว่า พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ เดินมาเดินมาเดิน เดินมามามา มาแล้วมา ไปไหนนอไปไหนนอ ไปไหนนอ มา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  เร็ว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  มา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  มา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  เอาขาเหยียบนะผมเอาขาเหยียบแล้วก็ดึง มามามา มามามากินทางนี้แล้ว ก็เดี๋ยวให้เขาเดินกินนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วมามามา มาแล้วมา ก็ให้เขา เดินกินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะเย็นแล้วนะครับ จะเย็นแล้วควานเดี๋ยวก็จะพากลับบ้านแล้วนะครับผม ก็เดินมากินน้ำด้วยนะครับผมมาเล่นน้ำด้วยนะครับ อ้าวปลูกต้นไม้ ไม่มีต้นไม้เนาะ เหยียบต้นไม้ครับ <laughs> มามามาเหยียบต้นไม้เขาด้วย มามามา จะพากลับบ้านแล้ว ก็น่าจะอีกนานนะครับผมน้ำที่ ตรงนี้นะครับผม ก็ น่าจะอีกนานนะครับ น่าจะอีกได้ประมาณ1 เดือนนะครับผมน่าจะลด เพราะว่าตรงนี้ก็ ยังเยอะอยู่เลยนะครับ ดูเขากินนะครับผมเขากินหญ้านะครับ <laughs> กินไปสมหวังเดี๋ยวเขาไปกินอยู่บ้านต่อ มามา เดี๋ยวเขาไปกินอยู่บ้านต่อนี่นะครับ ก็นะครับวันนี้ก็ เป็นคลิปที่พามาเดินดูนะครับผมน้ำที่ เริ่มลดแล้วนะครับผมเริ่มลดแล้วแต่ก็ยังนะครับ ก็ยังไม่ลดมากนะครับผม ก็มาถ่ายให้นะครับพี่ๆแม่ๆนะครับผมได้ชมดูนะครับก็บรรยากาศนะครับผมที่บุรีรัมย์ของเรานะครับ ก็บรรยากาศนี่นะครับผมยามเย็นนะครับผม ว้าวนะครับผมบรรยากาศดีนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพานางสมหวังเขากลับบ้านนะครับ ไปลงเล่นน้ำตรงที่นู่นก่อนนะครับผม ไปลงเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะพาเขากลับบ้านนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมให้พังสมหวังด้วยนะครับผมแล้วก็พ่อควานด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจมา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 แก้ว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  มามามาสวัสดีค่ะก่อนเร็วมามามา มา มานี่มานี่ ครับพาเดินกลับบ้านแล้วนะครับ เหยียบหินเหยียบหิน ก็โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มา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  พ่อควานก็จะ พาพังสมหวังกลับบ้านนะครับ สวัสดีนะครับ